สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์168อำนาจเจริญนะครับ วันนี้พามาชมเข้าใหม่หน่อยนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Forza 350 นะครับ คันนี้ไฟหน้าปรับระดับได้นะครับผม มีแอปปรับนะครับ ล้อสี powder coat นะครับผม สวยๆเลยนะครับ รถสีแดงนะครับ มีชิวหน้านะครับ ขาจับชิวนะครับ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับคันนี้ ชิ้นนี้เป็นคาร์บอนนะครับผม เป็นตัวแปะเอานะครับ คันนี้ได้พร้อมท่อนะครับผม คอฟูนะครับ สวยๆเลย โช้คนะครับผม โช้คโอเลี้ยงนะครับ คันนี้ปีคศ23.24นะครับ คันนี้เป็นตัว RS นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 8,000 โลเท่านั้นนะครับ เครื่องเดิมนะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวฟังคลิปเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องกำบิดก่อน โดยรวมสวยนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ พามาชมรอบคันกันนะครับ กองข้างเดิมหมดนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นในโคมเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ ราคา 179,000 เท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ